เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มีการจัดทำโครงการฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพทำโต๊ะเรซิ่นนะคะ โดยมีการอบรมจำนวน 3 วันตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 มีนาคม 2565 ค่ะ และการอบรมครั้งนี้มีประชาชนสนใจเข้าร่วมฝึกนะคะจำนวน 20 คน
คือกับผมเองเนี่ยเคย ฝึกหัดเรื่องการทำโต๊ะไม้อยู่แล้ว ฉะนั้นผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากสำหรับการต่อยอดในการจัดทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยโต๊ะไม้นะครับ ซึ่งการทำแบบเรซินเนี่ยนะครับ เศษไม้เนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยเราสามารถจะนำมา ใช้งานแล้วก็นำมาเป็นการทำโต๊ะแบบประยุกต์นะครับ โต๊ะแบบประยุกต์คือเป็นบูรณาการระหว่างไม้กับเรซินนะครับ จะทำให้สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีก มหาศาลนะครับ
ตรงนี้ได้เห็นคุณค่า จากเศษไม้ นะครับ ที่ว่าเราเหลือใช้ในบ้านเอามาผลิต เพื่อที่จะให้มันเป็นมูลค่าเพิ่ม
นายเสกสรรซาหิมซา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะกอมจัดทำโครงการฝึกอบรมอาชีพทำโต๊ะเรซิ่นขึ้นเพื่อต้องการส่งเสริมประชาชนในท้องถิ่น ได้เรียนรู้และก็ฝึกฝนนำไปเป็นอาชีพเพิ่มรายได้แก่ครอบครัว และยังเป็นเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ผมคิดว่าทุกคนสามารถที่จะผลิตโต๊ะเรซินขึ้นมาได้นะครับ แล้วโต๊ะเรซินเนี่ยทุกวันก็มีมูลค่าค่อนข้างจะสูง แต่ละตัวแต่ละชุดไปถึง 3-4 หมื่นถึง 50,000 นะครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณหลายๆท่านที่ให้ความสนใจและขอบคุณทุกภาคส่วนที่คิดจะดำเนินการโครงการดังกล่าวให้เป็นผลสำเร็จดียิ่งขึ้น